นี่แหละทุกคน นี่คือจุดสูงสุดของแม่น้ำสายนี้หรือว่า ต้นกำเนิดของแม่น้ำสายนี้เนาะมันมาจากตัวนี้มัน กล่าวทักทายสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง AKHA NOI เนาะวันนี้เราจะพาทุกคนเนาะมาเดินป่ากันท่านท่านผู้ชมเนาะเคยสงสัยกันบ่ว่าน้ำสายหนึ่งหรือว่าแม่น้ำสายหนึ่งนี่มันจะไปสิ้นสุดอยู่บ่อนใดเนาะอยู่จุดใดเนาะท่านผู้ชมอยากฮู้บ่อันนี้อยากฮู้อยากเห็นคือกันเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมแล้วก็ มาพิสูจน์นำกันว่าน้ำสายนี้เนาะหรือว่าลำธารสายนี้มันจะไปสิ้นสุดอยู่จุดไหนเนาะต้นน้ำของมันจะเป็นจังใดเนาะวันนี้เราตื่นเต้นตื่นเต้นคือกันเนาะเพราะว่าบ่เคยบ่เคยพิสูจน์แบบนี้จักเทื่อเฮาสิลองพิสูจน์กันว่าน้ำใสนี้มันสิไปสิ้นสุดจุดใดเนาะ อยู่บ่อนใดแล้วก็ ระยะระยะอันความยาวของมันนี่จักเท่าใดเท่าใดเนาะเฮาสิลองเดินไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าว่า สิฮอดต้นน้ำของมันแล้วก็ เพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะเพื่อบ่ให้เสียเวลาหรือว่าเพื่อบ่ให้เหงาในการ <laughs> เดินป่าเนาะ นี่เฮามีตัวนี้ อันนี้คือบอนที่เราจะใส่ปูใส่ป่าเนาะเราจะจับปูจับป่าไปพร้อมเนาะเดินไปพร้อมสำรวจไป ธรรมชาติหรือว่าป่าไม้น้ำสายนี้แหละทุกคนเดี๋ยวจะเป็นจังไดนั้นขอให้ทุกคนติดตามย่อๆไปทุกคนลุ้นไปน้ำกันเนาะ ทำไมให้ดู ทุกคน พอเราเดินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เราก็จะรู้สึกว่าธรรมชาติหรือว่าป่าไม้แถวนี้มันก็จะลึกขึ้นลึกขึ้นเนาะมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะแล้วก็ อย่างที่เห็นนะคนธรรมชาติก็แบบ อุดมสมบูรณ์นะ จะเป็นจังไดนั้นขอให้ทุกคนติดตามย่อๆไปตอนนี้เราจะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าว่ามันจะสิ้นสุดแม่น้ำสายนี้โอเค รู้สึกว่า จะมีสัตว์ต่างๆนะกำลังกินผลไม้ตัวนี้นะมันคือมักเดือ โอ้น่าจะเห็นกระรอกไหมยัง จะเห็นตัวนกไหมยังเนาะกำลังกินอยู่แต่ว่าค่อนข้างสูงสูง นี่นี่คือมักเดือเนาะ อาหารชั้นดีของอีเห็นของนกของสัตว์หลายๆชนิดเลยแหละ โอเคเดินต่อ เราจะเดินไปเรื่อยๆทุกคนติดตามยาวๆไปเนาะ เราจะเดินไปจนกว่ามันจะสุดสายน้ำแม่น้ำสายนี้โอเค โอ้ เขาหลังจากเราเดินมาได้ประมาณระยะหนึ่งเนาะเราไม่เห็นเห็นบ่มันจะเป็นเป็นหูเข้าไปลึกๆเนาะ อ๋อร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 อ ค่อนข้างเลิกเลยแหละทุกคนแล้วก็น้ำก็จะไหลเข้าไปในนี่นี่ แต่ว่านี่ยังบ่แม่นต้นน้ำของมันเถอะเขาต้องเดินไปเรื่อยๆจนกว่ามันน้ำอันนี้มันจะสุดเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่าโอ้อลังการ อาจจะตำนานยาก เนี่ย ตัวนี้ก็แมนทุกคน ตัวนี้ก็แมนคือกันแต่ว่ายังบ่ทันสุดเถื่อเพราะว่าได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่เทิงอีกเนาะอยู่ข้างบนอีก นี่ มันลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคนเดี๋ยวฮอตอันสุดต้นน้ำของมันว่าเนาะ ยอดน้ำของมันนะตะกล้อง แต่ว่าตัวนี้ยังบ่แมนเด้อต้องเลยขึ้นไปอีกได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่อยู่ข้างบน พุ่นเนาะ นี่ โอเคโอเคเดินทางต่อเดินทางต่อทุกคน โอ้ทุกคน เดินทางมากว่าสามชั่วโมงแล้วทุกคนยังบ่สุดค่ะสายน้ำของมันเนาะ ยังบ่เห็นต้นน้ำของมันจะต้องเดินทางต่ออีก ข้ามไหมอืม โอ้ทุกคนหอดแล้วเข้ามาถึงแล้วทุกคนนี่คือ จุดสูงสุดของอันน้ำสายนี้ทุกคนหรือว่า ต้นกำเนิดของแม่น้ำสายนี้ทุกคนมาเบิ่งกันเลยไป นี่แหละทุกคน นี่คือจุดสูงสุดของแม่น้ำสายนี้หรือว่า ต้นกำเนิดของแม่น้ำสายนี้นะมันมาจากตัวนี้มันลักษณะของมันก็คือกับถ้ำเนาะเนี่ยจะเป็นถ้ำหินปูนหรือว่าบ่เป็นถ้ำบ่ได้เป็นถ้ำแบบใหญ่โตมโหฬารดอกจะเป็นแบบ ระดับกลางๆน้อยๆนึงเนาะเป็นหูเข้าไป มีสายนี้แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งแล้วก็มันก็ลักษณะคล้ายกันเนาะมันออกมาจากน้ำหูแบบนี้เนาะเหมือนแล้วก็ เข้าไปแตะแตะเบิ้งมันจะเป็นแบบหินเนาะหินอ่อนเชื่อหินปูนของมันเนาะ คล้ายๆกับหินอ่อนนะ ปูนดินด้วยนึงนิดๆนี่แหละคือเฮาพิชิตของมันได้แล้วทุกคนในที่สุดเฮาก็มาพิชิตแม่น้ำสายนี้เนาะจุดกำเนิดหรือว่าต้นกำเนิดของแม่น้ำสายนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่แหละทุกคนอย่างที่เฮาอินเสิร์ตไปก่อนล่วงหน้าเนาะเห็นบ่ โอ้ ในที่สุด เขาก็มาถึงจนได้ <laughs> บูฮูว่ามัน ความความความเลิกของอันอันนั้นเนาะฮูตัวนี้มันซีซ้ำได้กับบูฮูแต่ว่า จากกันเฮาคาดคะเนหรือว่าซ่องเข้าไปมันก็ค่อนข้างเลิกเลยแหละทีเดียว อ๋อมาจากพุ่นเนาะ นี่ สุดแล้วเนาะข้างบนบ่มีน้ำแล้วทุกคน อ่า โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเป็นเป็นคลิปที่เรามาเดินป่าแล้วก็พามาสำรวจหรือว่ามามาชมเบิงต้นกำเนิดของน้ำหรือว่าต้นกำเนิดของสายน้ำเนาะหลายๆสายน้ำแต่ว่าเรามาสำรวจสายนี้ทุกคนในที่สุดเราก็เดินมาแต่พุ่นเนาะจนมาถึงจุดสูงสุดเนาะยอดของมันเนาะต้นน้ำของมันแล้วโอเคอย่างที่เห็นไปในคลิปเนี่ยทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ทุกคนคันผู้ใดมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามซอง AKHA NOI เนาะเพื่อบ่ได้พลาดวิดีโอใหม่ๆจากซอง AKHA NOI เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะสบายดีตอนนี้รู้สึกว่าหิวแฮงเนาะต้องกลับไปบ้านก่อนโอเค